สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชมไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกร นี่แกะมาได้ 1,940 ชั่วโมงครับ เบียดเบียด 2,000 SANY SY215C SUPER ACE มา ตัวนี้ไม่มีลายแยกครับ เวียคนขับก็ แกก็บอกว่าใช้ดีอยู่ครับ ประหยัดดี แล้วก็เบาดี นิ่มดี เย็นดีว่าซานพี่น้อง แอร์เย็นฉ่ำเพิ่นว่าก็แม่นตัวน้องรถใหม่ SANY SY215C SUPER ACE ดูสวดทรงองค์เอวก็รอไม่ใช่เบาให้หนุ่มตี ไปแท็ก 80 เซน roller 8 ตัว carrier 2 ตัวครับ boom arm เสริม 3 แฉก บุ้งกี๋ 0.93 ลูกบาศก์เมตร 5 ฟัน boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในครับ กระบอกไฮดรอลิกสีดำ ตัวนี้จับมิตซูบิชิ 4 สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ CM50 ครับ รีดมาได้ 158 ตัว วัดรอบเครื่องก็ 2,000 รอบต่อนาที กรองดักฝุ่น ไฟท้ายไม่มี ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ไม่มี ปั๊มคาวาซากิ K7V125 Made in Japan เครื่องยนต์ Japan ครับ ตัวเดินคายาบ้าครับ ไม่ต้องตกใจพี่น้อง เป็นชื่อของปั๊มแล้วก็ตัวเดิน คายาบ้า Japan SANY ซานี่ไม่ใช่ซันนี่นะ อ่านว่าซานี่ เฟรมเป็นตัว X roller นี่เชื่อมซ้ายขวาครับ ตัวล้อนำพี่น้องโทษที เสริมความแข็งแกร่งครับนะ เหล็ก เสริมความแข็งแกร่งให้ไม่ให้ล้อนำอ้า ปัจจุบันก็มีทุกค่ายครับทำสร้างขึ้นมานะครับหรือว่าอาจจะเป็น คือรถขุดนี่ มันจะมีแบบบริษัทลูกครับทำเฟรมทำ track ทำ roller ทำ carrier ทำตัวเดินนะครับทำบั้นท้ายทำ boom arm ส่งครับทำบุ้งกี นะครับ บริษัทลูกทำปุงกีก็ทำปุงกีเลย นะครับทำเฟรมก็ทำเฟรม นะครับทำเก๋งก็ทำเก๋งแล้วก็เอามาประกอบกัน นะครับประมาณนี้ ปัจจุบัน SANY SY215C Super ACE ก็มีเป็นโฉมใหม่ก็จะมีจอทัชสกรีนนะครับ เพิ่มมาขึ้นมาอีก ส่วนราคาก็4 ล้านมีทอนพี่น้องมีทอนเยอะด้วย ซื้อเงินสดก็3 ล้านต้นๆซื้อเงินผ่อนก็3 ล้านกลางๆเบียดหน่อยครับนะเบียดกลางๆหน่อย ACE A ก็ Advanced C ก็ Control E ก็ Electronic นะครับ ตัวนี้จะ 2,000 ชั่วโมงเดี๋ยวจะมีช่างมา PM ปัจจุบันก็ PM อยู่ประมาณ 8,000 ชั่วโมงครับ งวดก็ 48 เดือนนะครับ จ่ายเป็นเช็ค ใช้เงินดาวประมาณ 350,000 ถึง 400,000 500,000 แล้วแต่ตกลงกันเอาครับ statement หรือว่าบัญชีต้องเดินและต้องแน่นนะครับ หรืออาจจะมีใบงานมาช่วยอีกแรงหนึ่ง ว่าการันตีว่าเรามีงานขุดนะครับ ว่ากันไป SANY บั้นท้ายก็ปั๊มด้วยเหล็กหล่อครับ ไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์นะครับตรงนี้ปั๊มเข้าไปเลย โอ้รีวิวไปรีวิวมาก็ หิวน้ำไหมน้อง หิวทั้งข้าวหิวทั้งน้ำเนี่ยวันนี้เฮ็ดจังไดล่ะ โอ้ยปลามีบ่นี่ปลานี่ เห็นเขาดึกแหอยู่พี่น้องดึกแหเนี่ยได้ปลาหลายเดี๋ยวซื้อปลาไปต้มเนาะ นี่สิแซ่บเด้น่ะ สีก็ออกสีเหลืองครับนะเหลืองดำ แต่ว่าไม่ใช่เหลืองเออตัวนี้เหลืองออกคล้ายๆแคทนะครับ หลอดไฟ LED สว่างจัดจ้าน ก็ดูการทำงานรถใหม่ไปเรื่อยๆ เบียด22 ตันครับสำหรับน้ำหนักเขา การดูแลรักษาก็จะมีชุด PM ครับ จากช่าง SANY ทุกๆ500 ชั่วโมงจะมาถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องนะครับ กรองมันเครื่องกรองดีเซล ฟรีน้องฟรี ฟรี 8,000 ชั่วโมงนั่นหมายความว่าคุณใช้ไปเหอะทุกๆ500 ชั่วโมงจะมีการมาถ่ายของเหลวให้ฟรีแล้วก็เช็คระบบให้ครับ ตัวเดินก็ประมาณ1,000 ชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนถ่ายที่ ปุสวิง หรือว่า ก็จะประมาณ 1,000 ชั่วโมง ครับ ส่วนไฮดรอลิกก็น่าจะ มี 2,000 กับ 4,000 แล้วแต่ครับนะถ้าเกรดดีๆก็ 4,000 ไปเลย นะครับถ้าไม่ค่อยดีถ้าระดับ 2,000 ก็น่าจะ 2,000 ชั่วโมงครับแต่ถ้าระดับ 4,000 หมายถึงว่า ถ้าใช้ของดีๆนี่โอ้ แกลลอนหนึ่ง18 ลิตรหรือ 20 ลิตรนี่แพงนะครับ ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 4,000 แล้วแต่เกรด ไฮดรอลิกก็มีให้เลือกเยอะครับตามท้องตลาดทั่วไปตามร้านขายอะไหล่ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นปตท. หรือว่าบางจาก หรือว่าเพาซ่า หรือว่าเชล นะครับ หรือว่าจะเป็นเฟรนนะครับไฮดรอลิก มีให้เลือกเยอะครับ แล้วแต่ท่านชื่นชอบไป ดูกันโอ้ ไฮดรอลิก เยอะแยะครับ มันเครื่องก็มีเยอะ ไม่ไหวพี่น้องชาติเจริญทรัพย์จะเป็นลมนะครับผมหิวน้ำมากเลยเดี๋ยวเดินไปเอาที่รถไกลหน่อย ก็ต้อง ขอจบด้วย SANY SY215C Super ACE ครับ คอยดินด้วยว่าเปิดข้าง ให้ อ่างเก็บน้ำพี่น้องได้ดูกันครับนะ ได้ชมกันทำงานของเขาสนใจก็สอบถามได้ครับ 0982723752 หรือว่าสอบถาม SANY ไทยยนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย นะครับ มากดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ